เอาละครับกับสวัสดีวัยรุ่นทั่วโลกทุกคนนะครับ อยู่กับผม Tros script เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Autoclick นะครับสำหรับคนแบบ ขี้เกียจฟาร์มอะไรประมาณนี้แหละเกมที่มันต้องแบบคลิกๆใน Roblox อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมก็ได้อยู่ที่หน้าลิงก์โหลดนะครับ Autoclick นี่ ผมก็จะให้ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนโหลดมา เดี๋ยวมาคลิกไปปุ๊บ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณ 1 ไฟล์อันนี้นะครับ คลิกไปเลยครับ คือนี่ไม่ต้องแตกไฟล์นะ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเลย รอสักครู่นะครับ นี่ คลิกเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้ครับ OB Auto Click 3.0 นะครับ โอเค พูดถึงว่าจะใช้ยังไงหน้าต่างเป็นแบบนี้ ครับ ขั้นแรกอธิบายไอ้ตรงนี้คือ การตั้งเวลานะครับ นี่คือชั่วโมง ประมาณเนี้ยชั่วโมงนาทีว่า เราจะตีกี่นาทีต่อครั้งหนึ่ง นี่ประมาณนี้ผมก็แนะนำนะ สำหรับผมก็เปลี่ยนจากเนี่ยวิเอานะ เป็นประมาณ 1 วินะครับ เพื่อ 1 วิเราจะตีได้ 1 ครั้งนะ แล้วก็ คลิก เรียกอันนี้นะครับ คือจำนวนที่มันจะคลิกนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณ 100 ก็ได้ นี่100 100 ครั้งนะในการคลิก โอเค ฝั่งนี้ก็คือเมาส์ที่ต้องการกดนะครับ เมาส์ซ้ายเมาส์ขวาประมาณนี้ นี่ มันก็มีตั้งค่าโดยนี่คือ กด 2 ครั้ง ครั้งเดียวก็ตั้งอันแรกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในการ setting ผมก็ setting ให้ดูเบื้องต้นนะ หลายคนอาจจะ เอาไปปรับประยุกต์อะไรก็แล้วแต่เลยครับ โอเคครับ ต่อไปก็เกมที่ผมจะเอามา test ว่า มันไม่โดนแบนด้วยคือ Low Slayer นะครับ คือผมก็จะเอาไปยืน AFK ในการฟาร์มเฟลอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับสำหรับคนขี้เกียจนะ ผมก็ได้เข้าเกมเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่เสียเวลา โอเคครับ อยู่ที่เกมแล้วตอนนี้ ผมก็จะเปิดโปรแกรมนะ โดยการกด Start ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า F6 ก็ได้ ผมกด F6 นี่ก็ประมาณนี้นะ คือ ผมไม่ได้คลิกเลยตอนเนี้ย คือมัน auto click คนเดียวนะ เห็นไหม ง่าย เอาไว้ฟาร์มเวล ฟาร์มความแข็งแกร่งค่าอะไร คือสำหรับคนขี้เกียจนะบางคนก็เอาเวลาไปนอนหรือว่าทำอย่างอื่นก็ AFK ไว้ในเกมก็ได้นะครับ สำหรับทางเลือกของคนขี้เกียจนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นความรู้เล็กน้อยสำหรับคนอยากฟาร์มอะไรไม่อยากใช้โปรอ่ะ ก็ใช้ auto click ได้คือก็ไม่โดนแบนอะไรนะ จากที่ผมใช้มานะครับ โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปใหม่ๆของผมครับกราบสวัสดีครับ